มีความลับนะคะที่ซ่อนอยู่ในเงามืดของประวัติศาสตร์ มันกระซิบผ่านตัวอักษรที่ถูกลืม ข้อความที่เอ่อดูเผินๆอาจจะไม่มีอะไร แต่ใครจะรู้ว่ามันอาจจะผนึกเรื่องราวบางอย่างเอาไว้ รอวันที่จะถูกเปิดเผย เคยสงสัยกันไหมคะว่าในบันทึกเก่าๆพวกนั้นน่ะมีอะไรซ่อนอยู่ จดหมายตั้งมากมายที่เราเคยคิดว่ามันหายไปแล้วตลอดกาลบางทีอาจจะเก็บความรู้สึก แผนการลับ หรือเออความหวังของใครบางคนไว้ก็ได้นะคะ เขียนด้วยภาษาที่เข้ารหัส เหมือนกับท้าทายให้คนรุ่นหลังอย่างเราๆเนี่ยลองค้นหาดู วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันค่ะ กับความลับจากจดหมายที่เคยคิดว่าสาบสูญไปแล้ว หลายศตวรรษเลยนะคะ ของบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์คนหนึ่ง ซึ่งเพิ่งถูกค้นพบแล้วก็เพิ่งถูกถอดรหัสออกมา เราจะมาดูกันค่ะว่าความลับอะไรบ้างที่ซ่อนอยู่ข้างใน ลองนึกภาพตามนะคะ อยู่ๆ ก็มีคนไปเจอจดหมายเกือบ หกสิบ ฉบับเลย ที่ถูกเข้ารหัสไว้แบบ อื้อหือ แน่นหนาซับซ้อนมาก ซึ่งนักประวัติศาสตร์เองก็เชื่อมาตลอดว่าจดหมายพวกนี้มันหายไปแล้ว แต่มันกลับไปอยู่ในคลังเอกสารดิจิตอลของหอสมุดแห่งหนึ่งในยุโรป แบบเงียบๆเลยค่ะ รอคนมาเจอ
ใช่ครับ คือที่น่าทึ่งกว่านั้นอีกคือพอรู้ว่าใครเป็นคนเขียนจดหมายเหล่านี้ ซึ่งก็คือพระนางแมรี่สจวตราชินีแห่งสกอตแลนด์ที่เรารู้จักกันดีนั่นเองครับ และจดหมายพวกนี้นะครับถูกเขียนขึ้นในช่วงเวลาที่สำคัญมาก คือระหว่างที่พระนางถูกคุมขังในอังกฤษ โดยคำสั่งของควีนเอลิซาเบธที่ หนึ่ง แห่งอังกฤษนะครับ ช่วงปีคศ หนึ่งห้าเจ็ดแปด ถึง หนึ่งห้าแปดสี่ เป็นช่วงที่สถานการณ์ตึงเครียดมาก ๆ เลยครับ
โห เหมือนเราได้กุญแจดอกสำคัญไขเข้าไปในความคิดของราชินีผู้โด่งดัง ในช่วงเวลาที่แบบมืดมนที่สุดของพระนางเลยนะคะ ในจดหมายเหล่านี้ เห็นว่าพระนางระบายความรู้สึกออกมาเยอะมาก ทั้งเรื่องสุขภาพที่แย่ลงเรื่อยๆ แล้วก็สภาพการถูกคุมขังที่ อืม ค่อนข้างเลวร้าย การได้เห็นมุมมองส่วนตัวขนาดนี้จากคนในประวัติศาสตร์ มันทำให้เรารู้สึกใกล้ชิดกับอดีตอย่างบอกไม่ถูกเลยค่ะ
ไม่ใช่แค่เรื่องส่วนพระองค์อย่างเดียวนะครับ สิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ เลยคือ รายละเอียดเกี่ยวกับการเมือง คือจดหมายเนี่ยเผยให้เห็นความพยายามของพระนางแมรี่นะครับ ในการเจรจาต่อรองทางการเมืองกับควีนอลิซาเบธที่ หนึ่ง เพื่อจะให้ได้อิสรภาพกลับคืนมา แต่ในขณะเดียวกันนะครับ ก็ดูเหมือนพระนางเองก็เอ่อไม่ค่อยเชื่อมั่นเท่าไหร่ว่าการเจรจานั้นมันจะได้ผลจริง ๆ และที่สำคัญเลยนะครับ คือจดหมายยังแสดงความไม่ไว้วางใจอย่างชัดเจนมาก ๆ ต่อบุคคลสำคัญในราชสำนักอังกฤษ โดยเฉพาะเซอร์ฟรานซิส วอลซิงแฮม ซึ่งเป็นเหมือนหัวหน้าหน่วยข่าวกรองของควีนอลิซาเบธนะครับ มีหน้าที่คอยจับตาดูพระนางแมรี่อย่างใกล้ชิด จดหมายพวกนี้เป็นหลักฐานยืนยันเลยครับว่า แม้จะถูกกักขังอยู่ พระนางก็ยังคงเป็นผู้เล่นทางการเมืองคนสำคัญ ที่พยายามหาทางต่อรองอำนาจอยู่ตลอดเวลาไม่หยุดเลย
โอ้โห การที่พระนางยังคงเคลื่อนไหวทางการเมืองได้แม้จะถูกจองจำนี่น่าทึ่งมากนะคะ แสดงว่าการเข้ารหัสจดหมายเหล่านี้ ก็ต้องมีความสำคัญมากๆเลยเพื่อหลบสายตาของวอลซิงแฮมใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับสำคัญอย่างยิ่งยวดเลย
แล้วมีเรื่องอื่นๆอีกไหมคะ นอกเหนือจากเรื่องการเมืองเข้มข้นพวกนี้
มีครับ มีเรื่องที่เอ่อค่อนข้างสะเทือนอารมณ์เหมือนกัน คือความเจ็บปวดในฐานะของคนเป็นแม่นะครับ เมื่อพระโอรสของพระนาง ซึ่งก็คือเจ้าชายเจมส์ คนที่ต่อมาได้เป็นพระเจ้าเจมส์ที่หนึ่งแห่งอังกฤษนั่นแหละครับ ถูกกลุ่มขุนนางโปรเตสแตนต์จับตัวไปในปี หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสอง ในจดหมายนี่แสดงความรู้สึกเหมือนถูกโลกทอดทิ้งเลยครับ โดยเฉพาะจากฝรั่งเศสที่เคยเป็นพันธมิตรเก่าแก่ มันทำให้ภาพของพระนางแมรี่ดูมีมิติเป็นมนุษย์มากขึ้นจริง ๆ ครับ ไม่ใช่แค่ภาพราชินีผู้อาภัพอย่างเดียว
ฟังดูแล้ว การถอดรหัสข้อความลับพวกนี้คงไม่ง่ายเลยใช่ไหมคะ กับรหัสที่ออกแบบมาเพื่อปิดบังความลับสุดยอดขนาดนั้น
โอ้ ใช่เลยครับ มันเป็นความท้าทายอย่างมากจริง ๆ รหัสที่ใช้เป็นประเภทเขาเรียกว่าการแทนที่ตัวอักษรนะครับ ที่ค่อนข้างซับซ้อน มีการใช้สัญลักษณ์พิเศษเยอะมากแล้วก็อาจจะมีการเปลี่ยนรูปแบบไปเรื่อย ๆ ด้วยทำให้การถอดรหัสเนี่ยต้องอาศัยการวิเคราะห์ความถี่ของตัวอักษร สัญลักษณ์ การหา pattern แล้วก็เปรียบเทียบกับเอกสารอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องอย่างละเอียดมากๆเลยครับ แต่สิ่งที่น่าสนใจคือทีมที่ถอดรหัสได้สำเร็จเนี่ยเป็นทีมนานาชาติเลยนะครับ ประกอบด้วยผู้เชี่ยวชาญจากหลายสาขามาก ที่ดูไม่น่าจะเกี่ยวกันได้เลย ทั้งนักวิทยาการคอมพิวเตอร์ นักภาษาศาสตร์ หรือแม้กระทั่งอ่านักดนตรีวิทยาก็มีครับ
นักดนตรีวิทยา จริงเหรอคะ
จริงครับ มันแสดงให้เห็นว่าบางครั้งเนี่ยการไขปริศนาในอดีต ก็ต้องการมุมมองที่หลากหลายแบบคาดไม่ถึงจากศาสตร์ต่างๆ มาผสมผสานกัน
เหมือนจิ๊กซอว์ประวัติศาสตร์เลยนะคะ ที่ชิ้นส่วนมันกระจัดกระจายไปตามศาสตร์ต่างๆ รอคนมาประกอบร่าง การค้นพบจดหมายของราชินีแมรี่ครั้งนี้ ที่ถูกซ่อนเอาไว้ในรหัสลับนานหลายร้อยปี มันทำให้เราต้องกลับมาคิดนะคะ
ครับ ว่าจริง ๆ แล้วมันอาจจะยังมีรหัสลับอื่น ๆ ข้อความที่ถูกเข้ารหัส หรือเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่ถูกทำให้ลืมไปอีกมากน้อยแค่ไหน ที่ยังคงซ่อนตัวเงียบ ๆ อยู่ในเอกสารเก่า ๆ ตามหอจดหมายเหตุ หรือเอ่ออาจจะปะปนอยู่ในข้อมูลดิจิทัลมหาศาลที่เราสร้างขึ้นทุกวันนี้ก็ได้นะครับ โดยที่เราอาจจะไม่เคยรู้เลย
แล้วอะไรคือความลับชิ้นต่อไปคะ ที่ยังคงหลับไหลอยู่ในเงามืด รอคอยวันที่จะถูกปลุกขึ้นมา แล้วอาจจะเปลี่ยนแปลงความเข้าใจของเราไปตลอดกาล